สงสัยนะคะว่าวันนี้เป็นวันอะไรทำไมเราถึงมีจัดเลี้ยง แบบนี้ มีบางคนถามว่าคุณสิทธิถูกหวยหรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้าถูกหวยเลี้ยงใหญ่กว่านี้อีกเนี่ยคงไม่ถูก ก็ มีอยู่ 2-3 เหตุผลนะคะ ที่เราได้มากินเลี้ยงร่วมกันในวันนี้อะค่ะ โอเคค่ะ เชิญบนเวทีด้วยกัน เดี๋ยวเอาไมค์ให้คุณสิทธิก่อน นะคะ มี 2-3 เหตุผลที่เราทานเลี้ยงร่วมกันในวันนี้นะคะ ก็คือเหตุผลแรกเลยเนี่ยก็ตลอด 2 ปีครึ่งที่ผ่านมาก็เป็นช่วงเวลาของโควิดนะคะทำให้การทำงานของพวกเราหลาย ๆ คนเนี่ยก็ติดขัดบ้าง ไหนจะติดโควิดบ้างหาลูกค้าก็ยากขายของก็ยากทุกอย่างยากไปหมดไม่รวมนับไปถึงว่าตัวเราเองต้องติดโควิดหรือคนในครอบครัวติดโควิดด้วยนะคะทำให้เราไม่ค่อยได้เจอหน้ากันอย่างที่เราเคยเจอ นั่นก็คือเหตุผลแรกที่วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ว่าเราได้กลับมารวมตัวกัน แล้วก็เจอกันอีกครั้งในวันนี้ เหตุผลที่2ก็คือ ในปีหน้านี้ค่ะ Nandee จะครบรอบ 40 ปี ก็เป็นโอกาสอันดีที่เราจะก้าวเข้าสู่ปีที่ 40 อย่างมั่นคงค่ะ แล้วก็เหตุผลสุดท้าย อันนี้ก็ไปเร็วๆเลยนะคะ เหตุผลสุดท้ายก็ ในปีนี้เราจะมีพนักงาน2คนที่ เกษียณพอดี พี่อนันต์อย่าตาแดงใส่สิ พี่อนันต์จะร้องไห้เลยไม่ได้ มองแล้วตาแดงเลย ก็สองคนนั้นก็จะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ นอกจากพี่อนันต์แล้วก็พี่เลี้ยงค่ะ ขอเชิญพี่อนันต์และพี่เลี้ยงบนเวทีนิดนึงค่ะ คุยให้ฟังก่อนอย่างพี่เลี้ยงเนี่ยอยู่แผนกเครื่องเขียน เป็นดูแลคลังเครื่องเขียนนะคะ พี่เลี้ยงอยู่มากี่ปีแล้วคะ
เข้ามาทั้งหมด 41 ปีแล้วค่ะ เริ่มตั้งแต่นางกลัวค่ะ
โอ้ สุดยอดยาวนานมาก
ตั้งแต่โรงงานตั้งแต่นางกลัวสมัยนู้นเนี่ยมาอยู่
อ๋อ แล้วพี่อนันต์นะคะพี่อนันต์กี่ปี อ๋อ36 ปีโอ้โหไม่แพ้กันเลยอ่ะของพี่เลี้ยงเนี่ยอยู่คลังเครื่องเขียนมาพี่เลี้ยงจะเป็นมือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมือแพ็คของจะบอกเลยเวลาพี่เลี้ยงแพ็คของส่งลูกค้าค่ะลูกค้าชมตลอด มีร้อยเนี่ยชมร้อยอะว่าโห Nandee แพ็คของดีมากนั่นคือฝีมือพี่เลี้ยงตลอด40 ปีที่ผ่านมาเลยค่ะ ของแผนกเครื่องเขียนเนี่ยไม่เคยโดนลูกค้าด่าเรื่องแพ็คของเลยเนื่องจากว่ามีพี่เลี้ยงอยู่นั้นแต่ส่วนของพี่อนันต์เนี่ยค่ะคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ตื่นต้องออกจากบ้านเท่าไหร่นะพี่ตี 4ป่ะ บ้านพี่อนันต์เนี่ยค่ะจะอยู่ราชบุรีสำหรับท่านที่ไม่รู้นะคะอยู่ราชบุรีแล้วก็ทุกวันตลอดระยะเวลา36 ปีที่ผ่านมาค่ะพี่อนันต์จะตื่นตี 3เพื่อนั่งรถไฟ เข้ามาในกรุงเทพแล้วก็ต่อรถเข้ามาทำงานกับเราตลอด แล้วพี่อนันต์เป็นคนหนึ่งที่ขาดงานน้อยมากเรียกว่าน้อยมากๆในช่วงโควิดที่ผ่านมาค่ะพี่อนันต์แทนที่จะเลือก work from home เพราะว่างานแก่จะ work from home ลำบากแล้วก็เสียสละในการที่มานอนที่ออฟฟิศเลยค่ะคือนอนเฝ้าออฟฟิศให้เราเลยอ่ะ คนเดียวมีแกทั้งตึกนอนเฝ้าออฟฟิศไปก็ทำอยู่เป็นเดือนเลยค่ะ ก็ มีความในใจไหมคะตาแดงแล้วว่าพี่อนันต์นะ พี่อนันต์อย่าเพิ่งไป คุณสิทธิอยากจะสัมภาษณ์อะไรหน่อยไหมคะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มี ก็ พวกเราก็รู้สึกขอบคุณนะคะ เราตัวแทนพนักงาน Nandee แล้วก็บริษัทในเครือทุกๆคนรู้สึกขอบคุณจริงๆค่ะ ที่ทำงานร่วมกับเรา แล้วก็ฝ่าฟันร่วมกับเรามาไม่ว่าจะทุกข์สุขขายดีขายไม่ดี พี่สองคนไม่เคยทิ้งเราเลย ก็เป็นที่รักของพวกเราพี่น้องชาว Nandee ทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็เลยมีของขวัญเล็กๆน้อยๆ เป็นโอกาสดี ที่คุณสิทธิจะมอบให้อะค่ะ ก็จะเป็นช่อดอกไม้ แต่วันนี้ไม่ใช่วันสุดท้ายของทั้งสองท่านนะคะ เดี๋ยวบ้านเราเนี่ยเรารวมตัวกันละ ตบมือหน่อย
พี่นัน
พี่อนันต์ค่ะ
ขอบคุณครับพี่
ใครจะเชื่อว่าสองคนนี้อายุ60 ใช่ไหม โอเค ถ่ายได้ค่ะ ถ่ายได้เลยค่ะ พี่อนันต์น้ำตาไหลได้แล้วพี่ ตอนนี้พี่ไหลตอนนี้พี่จะเท่มากเลยอะ พักเนี่ย มันเฮเลยอะ
หัวเราะ
ขอรูปนึง ขอรูปนึง ถ่ายหน่อย ต้องไหนคะ เดี๋ยว
เดี๋ยว
โอเค แล้วก็ในส่วนของ การทานเลี้ยงวันนี้นะคะ สามารถตักเลือก แล้วก็เอากลับไปทานที่บริษัทก็ได้ ส่วนใครที่มีโต๊ะทำงานอยู่ โทษนะคะ เหยียบไมค์ค่ะ ไมค์มันสั้นนิดนึง ก็ใครที่มีโต๊ะทำงานอยู่ก็ขึ้นไปทำงานที่โต๊ะที่แผนกของตัวเองได้ ส่วนอย่าง บางแผนกอย่างเช่นฝ่ายขายอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าคนเยอะทานข้างบนไม่พอเนี่ย แล้วก็มีจัดให้ตามมุมต่างๆอะค่ะ ก็หามุม ไม่ว่าจะเป็นห้องประชุมชั้นลอยก็เปิดให้นั่งนะคะ ด้านหลังก็มีเก้าอี้ให้นั่ง แล้วก็ดาดฟ้าเนาะ มีให้นั่งได้
ก็ยังเว้นระยะห่างเหมือนเดิมนะครับเพราะช่วงนี้ก็คนติดกันเยอะก็พยายาม
ใช่ ก็ก่อนที่เราจะแยกย้ายกันไปทานอาหารนะคะขอคุณสิทธิ
พยายามนะครับ
คุยกับพวกเรานิดนึงค่ะ ก็อวยพรพวกเรานิดนึงให้สิ้นครึ่งปีหลัง สำหรับพวกเราค่ะ
ก็จริงๆปีนี้เป็นปีที่39ครบเริ่มต้นปีที่40นะครับ ผมก็ถือว่า อาจจะโชคดีที่เกิดมา ทัน เริ่มเปิดบริษัท Nandee ตอนนั้นผมอยู่ม.1 นะครับคุณหลวงกิจเริ่มบริษัท Nandee มาด้วยคน พนักงานเริ่มต้นเนี่ย8คน นะครับ รวมคุณกีคุณเจ๋ก็10คน นะครับ ก็เริ่มจากยอดขายเดือนหนึ่งไม่ถึงล้าน นะครับ ก็ค่อยๆขยายค่อยๆเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆก็ต้องขอบคุณ พนักงานตั้งแต่รุ่นเริ่มแรกนะครับรุ่นนั้นก็ตอนนี้ก็ยังที่ทำงานกับเราอยู่ก็มีพี่โคสิตอยู่ไหมครับ อยู่เปล่ามาเปล่า นะรุ่นนั้นก็มีพี่โคสิตมีเจ๊เจงมีโอมีพี่จิมมี่นะครับ พี่อ้นหลายๆคน ก็ต้องขอบคุณพนักงาน รุ่นบุกเบิกด้วยนะครับ แล้วก็ผมก็ในฐานะ ผู้บริหารของบริษัทก็ขอบคุณ พวกเราทุกท่านนะครับพนักงานทั้งบริษัท Nandee บริษัทในเครือที่ช่วยกันทำงานแล้วก็สร้างบริษัท Nandee และในเครือให้เติบใหญ่มาณปัจจุบันนะครับ ก็อวยพรและการอวยพรให้ครึ่งปีหลังเป็นปีที่ดีของเรานะครับ โอเคไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงเราก็พยายามทำเต็มที่นะครับ แล้วก็สิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้ก็จะไม่ เราต้องไปถึงแน่นอนนะครับ ก็ ผมก็อวยพรทุกท่านประสบความสำเร็จทั้งในชีวิตในด้านการงานชีวิตส่วนตัวนะครับ แล้วก็ปีหน้าก็คิดว่าทางบริษัทก็จะมี เขาเรียกว่ามีกิจกรรมใช่ไหม กิจกรรมที่ให้กับพนักงานแล้วก็ให้ลูกค้าของเราด้วยนะครับก็เป็นปีที่40บริษัทก็ถือว่าเป็นวัยกลางคนแล้วนะ40ปีนะครับก็มั่นคงพอสมควร นะครับก็ขอให้พวกเรามั่นใจแล้วก็ร่วมมือร่วมแรง ช่วยกันทำงานนะให้บริษัทเราเติบใหญ่ยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ต้องยังไงต้องมี cheer up ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
เมื่อก่อนจะมี cheer up นะ
แหมพี่ปันไม่อยู่พี่ปันไม่อยู่ไปไหนเนี่ยอยู่เหรอ
เอาไม่อยู่เหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะก็ขอบคุณคุณสิทธินะคะแล้วก็ขอบคุณพนักงานทุกท่านก็หวังว่า จะ enjoy กับอาหารที่พวกเราเตรียมไว้ให้อะค่ะก็ขอให้ทานกันอย่างมีความสุขนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
Nandee เออนี่พี่แพ้อยู่ไหนพี่ปัน Nandee
We care.
Nandee พวกเรา Nandee พวกเรา Nandee กินข้าวได้